งานศิลปาชีพและหัตถกรรมพื้นบ้าน คือการถ่ายทอดจิตวิญญาณและอัตลักษณ์ความเป็นไทย เป็นสายใยภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดจากบรรพบุรุษสู่คนรุ่นปัจจุบัน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงเป็นเจ้าหญิงนักออกแบบที่เปี่ยมด้วยพระวิริยะอุตสาหะในการสืบสานรักษาและต่อยอด พระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงทุ่มเทพระวรกายปฏิบัติพระราชกรณียกิจหลากหลายด้าน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพสกนิกร และเชิดชูเอกลักษณ์ไทยให้สง่างามในระดับสากล พระปรีชาสามารถด้านการออกแบบของเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรี เป็นที่ประจักษ์ในระดับสากล พระองค์ทรงสานต่อพระราชดำริเรื่องชุดไทยพระราชนิยม 8 แบบ ซึ่งถือกำเนิดขึ้นในปี 2503 เมื่อสมเด็จย่าทรงตระหนักถึงความจำเป็นในการมีเครื่องแต่งกายประจำชาติที่เป็นเอกลักษณ์ โดยทรงขอให้คนไทยสวมใส่อย่างภาคภูมิใจและถูกต้องตามจารีต เพื่อให้ผ้าไทยยืนหยัดคู่กับชุดประจำชาติอื่นๆในระดับโลก ทรงนิพนธ์หนังสือไทย Textile Trend Book เป็นคัมภีร์ชี้ทิศทางแฟชั่นผ้าไทยสู่สากล และพระราชทานลายผ้าใหม่ๆ เช่น ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี และลายศิริราชภัตราภรณ์ให้แก่ช่างทอทั่วประเทศ ด้วยพระปรีชาการด้านนี้ องค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก WIPO จึงได้ทูลเกล้าถวายรางวัล WIPO Award for Creative Excellence ในปี 2568 ไม่เพียงแต่งานศิลป์ พระองค์ทรงห่วงใยในสุขอนามัยและสวัสดิภาพของปวงชน ทรงริเริ่มโครงการ Princess Collection ร่วมกับแบรนด์สิริวัณณวรี และวาโก้ เพื่อระดมทุนช่วยเหลือผู้ป่วย และรณรงค์ให้สตรีไทยตระหนักถึงภัยของมะเร็งเต้านม ในยามที่ประเทศเผชิญสถานการณ์ความไม่สงบชายแดน พระองค์ทรงแสดงความห่วงใยต่อทหารและราษฎร ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิด ทรงบรรจุถุงยางชีพพระราชทาน ทรงพระราชดำเนินไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บ และผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยพระองค์เอง พร้อมทั้งทรงรับผู้บาดเจ็บไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ อย่างความปลาบปลื้มใจและเป็นขวัญกำลังใจอันยิ่งใหญ่แก่เหล่าทหารหาญ พระองค์ยังทรงสนับสนุนมรดกทางวัฒนธรรม เช่น โนรา ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก และทรงสนับสนุนการแสดงโขนของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ อีกทั้งยังทรงสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศในฐานะนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทย โดยทรงนำทีมคว้าเหรียญทองในรายการ FEI Asian Championship 2025 พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์เปรียบเสมือนแสงสว่างที่ส่องนำทางให้ประสบนิกรไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เป็นเครื่องยืนยันถึงความมุ่งมั่นในการดูแลทุกสุขของประสบนิกร ทรงเป็นแบบอย่างในการอนุรักษ์รากเหง้าทางวัฒนธรรม ไปพร้อมกับการพัฒนานวัตกรรมที่ทันสมัย เชื่อมโยงอดีตอันทรงคุณค่าเข้ากับอนาคตที่ยั่งยืน เพื่อความอยู่ดีมีสุขและความภาคภูมิใจของประสบนิกรไทย ให้ประเทศไทยเติบโตอย่างมั่นคง และสง่างามสู่สายตาชาวโลกสืบไป